Hi Bear Family Welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะทุกคน
自分たちの世界がそ んなにも不満なのじゃろうか。
วันนี้พี่จะพาน้องๆมาเปิดประตูปริศนาบานนี้นะทุกคน นี่ ประตูบานนี้จะต้องใช้ลูกแก้วแห่งห้วงลึกในการเปิดนะทุกคน มันจะต้องใช้9ลูก ลูกแก้วแห่งห้วงลึกหาตรงไหนนะทุกคน อ่าฮะ ไปดูกันเลย นี่คือวิธีการหาลูกแก้วแห่งห้วงลึกทุกคน มันจะมี monster หรือก็คือศัตรูนั่นแหละ ที่เราจะต้องไปตี9ตัวนะทุกคน แต่จริงๆที่หนึ่งมันก็มีมากกว่า1อยู่แล้วนะ แต่บางที่ก็มี1อะนะทุกคน ตรงนี้เป็นจุด point ที่จะมีศัตรูที่จะมีลูกแก้วแห่งห้วงลึกอยู่นะทุกคน 9พอดีเลยเดี๋ยว ชี้ให้ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาที่ตัวแรกตรงนี้กันก่อนเลยนะ นี่มาตรงนี้เลย โอเค เสร็จแล้วให้น้องๆว้ามาถึงก็โดดลงไปเลย ปึ๊บ ยังไม่ตุย โอเค น้องๆจะเห็นว่าตรงนี้ มันมีประตูอยู่แต่ไอ้มอนนั้นน่ะ เนี่ย น้องๆดูสิ มันนั่งอยู่ข้างในแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นปะ เนี่ย เราจะต้องตีมันแต่ว่าตอนนี้เรายังหา กุญแจไม่ได้นะทุกคน กุญแจหาจากไหน นี่ หาจากตรงนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะเอาไว้เป็นตัวที่2เราจะไปตีตัวนี้กันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราปุ๊บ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 มากุญแจแล้วเราค่อยวาร์ปกลับนะทุกคน โอเค ไปตีตัวแรกกันก่อนเลย ตัวแรกก็จะอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะทุกคน อยู่ข้างบนหรือข้างล่าง อยู่ข้างล่างจ้า นี่ โดดลงมาเลยป้าบเขาให้ น้องๆเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อนนะ
律令呪言。
ไอ้โคนดำๆ ถ้าเลเวลน้องๆสามารถเคลียร์ได้
騒乱の憩い。
lumenstone นะทุกคน
踊りなさい。
ของพี่มันเคลียร์ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็สบายพี่ละ ตีมันให้ตาย โอเค พอหลังๆจากที่น้องๆฆ่าแล้วอ่ะ มันก็จะมีลูกแก้วให้น้องๆด้วย นี่คือลูกแก้วแห่งห้วงลึกนะทุกคน อยู่ตรง quest โอเค นี่ลูกแก้วแห่งห้วงลึกคืออันนี้นะทุกคน เราได้ลูกแรกมาแล้ว ส่วนของพี่ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าตอนนี้เลเวลอะไรแล้วใช่ไหม นี่ตัวเร่งปฏิกิริยา lumenstone ของพี่เลเวล10แล้วจ้า แต่น้องๆก็สามารถมาทำได้นะ แค่ต้องระวังหน่อยนึงนะทุกคน เสร็จแล้วให้น้องๆกระโดดขึ้นไป โดยใช้นี่ปึ๊บ กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป ปีนขึ้นไป เดี๋ยวเราจะลัดเลาะไปนะทุกคน เราจะไม่เข้าไปตีตัวนั้นนะ ปึ๊บ โอ้ สุดยอด โดดไปไหนฟะ ก็แค่วิ่งเข้ามาข้างในอ่ะน้องๆ แล้วก็ วิ่งไปจนเกือบจะสุดเลย มันจะมีกลไกแบบนี้เนี่ย กดค้นหาได้นะทุกคน แต่ว่าอันที่จะมีกุญแจจะอยู่ข้างในสุดนะ รู้สึกจะอันนี้ไหม ไม่ใช่ อันข้างหน้านะทุกคน นี่อันนี้ เนี่ย อันแทบจะในสุดเลยนะทุกคน กดเข้าไป น้องๆก็จะได้กุญแจคนงานเหมืองมานะทุกคน นี่เปิดให้ดูกุญแจคนงานเหมือง เดี๋ยวจะไม่รู้เรื่อง โอเค นี่กุญแจอันนี้นะทุกคน เสร็จแล้วให้น้องๆกลับไปที่จุดเดิม ตรงนี้เราเคลียร์ แล้วเราก็ลบทุกคน จะได้ไม่งง โดดลงมา จึ๊บ อุ๊ย อุ๊ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว อย่าเอะพี่เกือบไปแล้วทุกคน เปิดมาเลยจึ๊บ แล้วพอน้องๆมา น้องๆจะสังเกตเห็นไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวมันจะหยดลงมาทุกคน เพราะฉะนั้นเตรียมกด lumenstone น้องๆไว้ได้เลย กดปุ๊บก็หายฮะ โอเค เวรกรรม เราได้ ของเข้ามาแล้วก็เราได้ อุ๊ย เฮ้ย มันหยดลงมาเรื่อยๆเหรอ เนี่ยน้องๆเห็นไหมว่า มันจะมีกล่องตรงนี้ด้วยน้องๆ ก็อย่าลืมเก็บนะทุกคน นี่เปิดตรงนี้ไว้ด้วย เผื่อว่าหลังเรามาใช้นะ ฮ่าฮ่า เรียบร้อยฮะ โอเคน้องๆ
あの頃とはもう違う。
พอเราเก็บอันที่2ได้แล้วนะทุกคน เราเก็บลูกแก้วห้วงแห่งความลึกอันที่2จากมอนตัวที่2ได้แล้ว
悠々とまた。
ให้น้องๆวาร์ปมาตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินจากตรงเนี้ยมานี่นะ เราไม่สามารถไปทางอื่นได้เลย เราต้องมาทางนี้เนาะ ถ้าใครว่างก็วางวาร์ปไว้ได้นะ แต่พี่ว่าไปพร้อมพี่ยังง่ายดี ไป วิ่งตามพี่มาเลย โอเค ถ้าน้องวิ่งตามพี่มาเราก็จะมาถึงได้โดยง่ายนะทุกคน มันก็จะมีมอนอยู่2ตัวตรงนี้เราก็ลงไปตีกันเลย ปึ้ม พอเราตีตัวที่3เสร็จปั๊บ เราก็จะได้ลูกแก้วแห่งห้วงลึกอันที่3มานะทุกคน เราก็ลบไปเลย เสร็จแล้วเราก็วาร์ปมาตรงนี้เนาะ ชึบ ตรงนี้ รู้สึกว่าจะอยู่แถวแถวน้ำนะทุกคน เดี๋ยว ขอพี่หาแป๊บหนึ่งนะ ชึบชึบ นี่ไงเจอแล้วทุกคน เราเปิดพลังงานไปก่อน โหคนนี้แจกของเยอะมากนะทุกคน ได้ลูกแก้วห้วงลึกลูกที่4มาแล้วนะทุกคน เสร็จแล้วก็ไปตัวตรงนี้ มาตัวตรงนี้ บินมาทางนี้ โดดลงไปข้างล่างนี้ น้องๆจะเห็นว่ามันมี โคน สีม่วงๆตรงเนี้ย มันคือที่อยู่ของมอนพวกนี้นะทุกคน มา จึบทำลายก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สิน เรียบร้อย โอเค เราเก็บ ลูกแก้วมาได้กี่ลูกแล้วเนี่ย5ลูกนะทุกคน เสร็จแล้วเรามาตรงนี้ ตัวถัดมาก็จะอยู่ตรงจุดนี้ที่เราวาร์ปมาเมื่อกี้กันนะทุกคน โอเค เราก็วิ่งเดินลงไปข้างล่างเลย มันจะอยู่ทางซ้ายมือ มันจะมีประตูแตกๆอยู่นะทุกคน ให้น้องๆสังเกตซ้ายมือ นี่ บึ้ม มันก็จะมีกล่องขึ้นมาอีกนะทุกคนตรงนี้นะ น้องๆก็สามารถเปิดกล่องตรงนี้ต่อได้เลยนะทุกคน แล้วเราก็จะได้ลูกแก้ว ตรงนี้มา ชึบเอาออก นี่ ได้มา6ลูกแล้ว เย่ ไปเราไปต่อที่ลูกที่7นะทุกคน ลูกที่7ก็จะอยู่ตรงนี้นะ มาตรงนี้ก่อนก็ได้ จึ๊บ เราวาร์ปมาตรงนี้นะทุกคน เสร็จแล้วก็วิ่งตรงไปข้างล่าง เขาจะอยู่ด้านล่างอ่ะทุกคน เขาจะอยู่ด้านล่างเลยอ่ะ จะเฝ้าอยู่1ตัวเห็นปะ เราก็เอายาเอกกระแทกหัวให้เขาตื่นหน่อยนะ เผื่อเขาหลับยาม โทษทันแห่งฟ้า ลิ่มแห่งการพิพากษาไม่อาจลืมเลือน ได้ลูกแก้วมาแล้วทุกคน และเราจะลืมเลือนเขาไปนะ เสร็จแล้วให้น้องๆวาร์ปมาตรงนี้นะ จึ๊บ เข้าไป เราก็จะ หาต้นไม้ฝั่งนี้ มันจะมีตัวนี้อยู่ใช่ไหม เราไม่สนเขาครับ เราจะมาทางนี้ เราแค่เอาเขามาดู เป็นจุดหลักเฉยๆให้น้องๆนะ เสร็จแล้วมันจะมีน้ำตกเล็กๆอยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็จะมีหินอยู่ตรงนี้นะ ให้น้องๆระเบิด ลูกบอลหินเข้าไป จึ๊บ บึ้ม เสร็จแล้วก็จะมีกล่องทองอยู่ตรงนี้1กล่องนะทุกคน แล้วก็จะมีนี่เลย นี่ พวงผลพวงโลกวินาศมิเคยสงบโอเคลูกที่7เราได้มาแล้ว เอ๊ะลูกที่8ใช่6 7 8นี่ไงเสร็จแล้วเราก็ มาตรงนี้นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราวิ่งต่อเลยนะลูกสุดท้ายทุกคน เอ้ยจึ๊บ ไม่ได้กินหรอกบอกเลย โอเคแล้วก็โดดลงไปด้านล่างทุกคนเขาจะรอเราอยู่ข้างล่างนะ นี่เห็นไหม
さて。
ยืนหล่อเชีย ยืนจนตะไคร่ขึ้นแล้วดูดิ
律令呪言。
โอเค ความว่างเปล่าในความว่างเปล่า อ่านไม่ทัน โอเค เราก็ได้ตัวสุดท้ายมาแล้วทุกคนเสร็จแล้วให้น้องๆวาร์ปมาตรงนี้นะ จืบ พอน้องๆจืบแล้วนะ น้องๆก็ โดดมา เกาะให้สะพานนี้ไว้นะพี่จะพาน้องๆไปเปิดประตูแล้วนะจะพาไปดูว่าตำแหน่งประตูมันอยู่ตรงไหนนะ เวนตก
はあ。
<laughs> ยายเอะถึงก็ถอนหายใจนะทุกคนฮ่า บินไม่ถึง ปีนในเสานี้ขึ้นมาทุกคน จึ๊บ บินเข้ามาจึ๊บ เรียบร้อยครับ แล้วก็ค่อยๆปีนไอ้นี่ขึ้นไปนะทุกคน โอเค เสร็จแล้วมันจะมีรากไม้อยู่ใช่ไหมเราจะไปทางนู้นกันนะทุกคนประตูจะอยู่ฝั่งนู้นเนาะ จึ๊บ โอเค บึบ จึ๊บจึ๊บ เสร็จแล้วประตูอยู่แค่นี้เองทุกคนเนี่ย นี่คือประตูที่เราตามหากันอยู่นะทุกคน ชึบ เสร็จแล้วเราก็เอาลูกแก้วตรงนี้นะทุกคน ใส่เข้าไปฟึบ ประตูก็จะเปิดออกนะทุกคน และข้างใน ก็จะมีไอ้นี่ด้วยจดหมายลึกลับนะทุกคน เนี่ย มันคือจดหมายอะไรก็ไม่รู้นะเราอ่านไม่ออกนะทุกคนแล้วก็เก็บไม่ได้ด้วยนะ ให้อ่านเล่นแล้วตรงนี้ก็จะมีอยู่2กล่องนะทุกคนอันนี้5 Primogem อันนี้อีก10 Primogem แล้วก็อันนี้อีก10 Primogem 3กล่องนี่หว่า โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ มันจบลงไปแล้วทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมีนะแล้วเราเจอกันในคลิปหน้าจ้า See ya!